ขอต้อนรับแฟนๆทุกท่านเข้าสู่ช่องพรชนกเล่าให้ฟังค่ะ สวัสดีค่ะแฟนๆที่รักค่ะมาพบกันอีกแล้วนะคะกับแอดมินพรชนก วันนี้มีนิยายเสียงเรื่องใหม่มาฝากค่ะ ชื่อเรื่องว่าหัวใจผยองรักนะคะ เป็นนิยายของซินยอริต้าสำหรับท่านใดที่ชื่นชอบการอ่านอีบุ๊กก็สามารถดาวน์โหลดได้ที่ เมบมาร์เก็ต ดอท คอม เช่นเคยค่ะ เรื่องราวจะสนุกสนานมากน้อยแค่ไหน เรามาติดตามรับฟังกันได้เลยค่ะ หัวใจผยองรัก เรื่องโดย ซินยอริต้า ตอนที่หนึ่ง พิธี พิธี แม่ไปไหน กุสุมา สาวน้อยวัยยี่สิบ วางหนังสือเรียนเล่มหนาลงบนโต๊ะข้างๆหม้อต้มน้ำก๋วยเตี๋ยว ส่งเสียงถามพี่ชายคนเดียวที่กำลังเล่นเกมในมือถืออย่างเมามัน ไม่รู้ ธีรเดชตอบอย่างไม่ใส่ใจ กุสุมาหรือพลอย ชักสีหน้าใส่ผู้เป็นพี่ เขาโตกว่าเธอตั้งห้าปี แต่นิสัยนับวันก็ยิ่งขี้เกียจเข้าไปทุกวัน พี่ต้องรู้สิ แล้วทำไมเปิดไฟแรงขนาดนี้ล่ะ เธอไปหรี่ไฟให้อ่อนลง รู้สึกหนักใจกับพี่ชายเป็นอย่างมาก ยายพลอย เลิกบ่นเป็นแม่ได้แล้ว รำคาญ ธีรเดชละจากแสงมือถือมาต่อว่าน้องสาว เธอจึงได้แต่ถอนใจ ก่อนจะเอาขยะไปเททิ้ง นับจากสูญเสียพ่อไปเมื่อเจ็ดปีก่อน ธีรเดชก็กลายเป็นคนขี้เกียจสันหลังยาว แถมแม่ยังให้ท้ายอีก เธอจึงต้องทำแทบทุกสิ่งทุกอย่าง แต่ก็ยังพยายามเจียดเวลาไปเรียนหนังสือจนได้ เสียงเดินที่คุ้นเคยของแม่ ทำให้พลอยเงยหน้าไปดู เธอเห็นแม่หน้าบึ้งกลับบ้าน แถมยังตะคอกลูกชายอย่างหัวเสีย ไอ้ที ผู้หญิงที่แก่ขั้วด้วย พ่อแม่มันเรียกเงินสูงมาก แม่ไม่มีให้หรอกนะ กุสุมาถึงบางอ้อทันที จึงก้มหน้าก้มตาล้างจานอย่างไม่ใส่ใจ ปล่อยให้แม่ด่าพี่บ้างก็ดี นี่ก็แทบจะเสียคนอยู่แล้ว โหแม่ แม่ก็ไปกู้เงินเสี่ยเมฆสิ ถ้าไม่มีเงินไปขอกัลยา ผมตายแน่ๆ ไอ้ที มึงนี่มัน เฮ้ย นางพริมใช้มือดีดหูหนึ่งที แต่ก็ยังคงรักลูกชายคนโตอยู่ดี หันขวับไปหาลูกสาวคนเล็ก นางพลอย มาหาแม่หน่อยสิ กุสุมาจึงวางจานลงในอ่างตามเดิม เช็ดไม้เช็ดมือไปหาแม่ แต่ก็ไม่วายจะมีเสียงบ่นไม่พอใจ ชักช้านัก เกิดปีเต่าหรือไงเนี่ยฮะเราเนี่ย มาแล้ว มีอะไรเหรอแม่ ช่วยไปกู้เงินเสี่ยเมฆหน่อยสิ นางพริมสั่ง ส่วนธีรเดชพยักหน้าหงึกๆ มองหน้าน้องสาว กี่บาทละแม่ ห้าแสน ฮะ บ้าน่ะแม่ ใครจะให้กู้ตั้งห้าแสน แล้วเรามีปัญญาหาไปคืนเขาได้หรอ หญิงสาวต่อว่าแม่อย่างน่าเสีย ทำท่าจะไปล้างจานต่อ อีพลอย หยุดเลยนะ หรือว่าแกอยากให้แม่ไปขอแทน ไอ้เสี่ยเมฆอ่ะ มันชอบผู้หญิงสวยๆ แกก็ล่อให้มันลูบขาอ่อนสักหนสองหนสิวะ เยี่ยม ธีรเดชเห็นด้วย แม่นี่นะ แม่คิดแบบนั้นจริงๆ หรือว่าแม่แค่พูดเล่น หนูจะได้ทำตัวถูก ก็พูดจริงสิวะ ก็พี่แกเล่นนอนกับลูกสาวนายอำเภอ ถ้าไม่หาให้ตายยกครัวเชียวนะ ขืนไปขอได้ แม่คิดเหรอว่าพิธีจะมีปัญญาเลี้ยงลูกสาวเขา เธอตอบกลับ ธีรเดชวางมือถือ ดีดตัวมองหน้าน้องสาว อีพลอย เดี๋ยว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 ปากดีนักนะ ไม่ช่วยก็ไม่ต้องช่วย แม่ ปล่อยให้คนบ้านนั้นมันมาฆ่าผมให้ตายเลยก็ได้ บ้าสิ แม่ไม่ยอมหรอกนะ ดูเหมือนนางพริ้มจะหลงลูกชายเป็นอย่างมาก ถึงขั้นจิ้มหัวลูกสาวจนเซ อีพลอย แกจะไปหรือไม่ไป ไม่ เธอเม้มปาก เสียใจจนน้ำตาไหล งั้นแกก็รอให้เขามาฆ่าแม่ได้เลย ว่าแล้วก็เดินฉับๆเข้าบ้าน ธีรเดชก็หน้าบึ้งเช่นกัน ทั้งสองคนแยกย้ายกันหนีไปหมด เหลือแต่เธอกับร้านก๋วยเตี๋ยว เป็นบ้าอะไรกันไปหมดแล้วเนี่ย หญิงสาวตั้งคำถาม พร้อมกับเช็ดน้ำตาป้อยๆ น้องสาว ทำเส้นหมี่ใส่ตับเยอะๆสองชามนะ ชายสวมแว่นเดินเข้ามาสั่ง โดยมีชายอีกคนมานั่งรอที่โต๊ะเรียบร้อยแล้ว เสี่ยเมฆ หล่อนอุทาน เมื่อกี้แม่ยังพูดถึงอยู่เลย นายคนนี้น่าจะตายยากแน่ๆ ค่ะค่ะ เชิญไปนั่งได้เลยค่ะ ว่าแล้วก็รีบหยิบเส้นใส่ตะกร้อพร้อมผักบุ้งอวบๆ ลวกอย่างตั้งใจ อาชีพทำก๋วยเตี๋ยวเป็นสิ่งที่พ่อเธอสอนให้ทำเป็นตั้งแต่เด็กๆ เรียกได้ว่าแม้หลับตาทำก็ยังรสชาติเหมือนเดิม มาแล้วค่ะ เมฆมองสาวน้อยที่ยกชามก๋วยเตี๋ยวมาเสิร์ฟอย่างพอใจ กุสุมามักไปรอรถเมล์หน้าบ้านเช่าของตนเสมอ แล้วก็มาก้มหน้าก้มตาอ่านหนังสือโดยไม่สนใจสิ่งใด ขอบใจ ชายหนุ่มขยับมาตรงหน้าและมองเธอซ้ำๆ หล่อนไม่เคยรู้เลยว่าเขามองเธอพร้อมกับขี้บุหรี่มวนแล้วมวนเล่า ราวกับเป็นกับแกล้มชั้นยอด จนอยากให้ไอ้ชวนคนสนิทมาทาบทามให้แน่ใจว่าเธอต้องการงานพิเศษอย่างนักศึกษาอื่นบ้างไหม ไอ้ชวนทำปากซีซัดจนน่าเกลียด แต่เมื่อปะทะดวงตาคมของเจ้านาย เขาก็ยิ้มทั้งที่เส้นคาปาก และพยายามกินให้เรียบร้อยมากกว่าเดิม ชายหนุ่มก้มลงคีบก๋วยเตี๋ยวใส่ปาก รสชาติดีเหลือเกิน สมกับที่เขาร่ำลือ และถ้าได้ฟังไม่ผิด เมื่อสักครู่ เธอได้ทะเลาะกับผู้เป็นแม่เรื่องเงิน แต่ก็ฟังไม่ค่อยถนัดนัก ได้ยินแต่ว่าให้กู้เสี่ยเมฆ นั่นก็น่าจะเป็นเขานี่แหละ ใครๆก็รู้ ย่านนี้ไม่มีใครเกินเขาอีกแล้ว ทั้งธุรกิจขายบุหรี่เถื่อน บ่อนการพนันในตรอกข้างถนน ตำรวจหน้าไหนจะมาขวาง เพราะพวกมันก็ต่างมากู้ยืมเงินเขากันทั้งนั้น บางคนก็เอาเมียมาขัดดอก แต่ไม่หรอก มันทุเรศเกินไป จึงไล่ให้มันวิ่งให้ทันที่ลูกน้องของเขาจะไปตามรุมกระทืบ ทว่ากิตติศัพท์มันก็ไม่ได้หวนหายไปตามด้วย เขาก็ยังได้ชื่อว่าเป็นชายที่พรากของลับ ไม่เว้นแม้แต่เมียชาวบ้าน เขาไม่สนใจหรอก ยิ่งลือให้โหดร้าย มันก็จะยิ่งส่งผลให้ชีวิตของเขา โลดโผนยิ่งยิ่งขึ้น และนั่นมันก็คือสิ่งที่เสี่ยเมฆต้องการ ต้องการมากที่สุดแล้วล่ะ ตอนที่สอง รับไปสิ นายยกให้ทั้งหมดเลย ไม่ต้องทอน ไอ้ชวนบอกกุสุมาได้แต่มองธนบัตรใบพันซ้ำแล้วซ้ำอีก และก่อนที่ทั้งสองจะเดินไปยังรถของตน หล่อนก็รีบวิ่งไล่ตามซะก่อน เดี๋ยวค่ะ เดี๋ยวก่อน ร่างที่กำลังจะข้ามถนนไปยังรถที่จอดฝั่งตรงข้ามหยุดชะงัก เมฆทำสัญญาณให้ชวนเดินไปที่รถก่อน ส่วนเขาเลิกคิ้วถามสาวสวยตรงหน้า มีปัญหาอะไรหรือเปล่า เขามองเงินที่เธอกำลังถือไว้ ครับ คือคุณเมฆ เอ้ย เสี่ยเมฆพอมีเงินให้กู้ไหมคะ กุสุมาหรือพลอย พูดตะกุกตะกัก รู้สึกประหม่าอย่างยิ่ง ก็ชื่อเสีย เอ้ย ชื่อเสียงที่ได้ยินมา เขาโหดมากไม่ใช่หรอ ก็ไม่ใช่เรื่องแปลกหรอก ที่เธอจะกลัวชายคนนี้อย่างมาก เมฆหัวเราะหึ่ๆ หญิงสาวมองอาการของเขาแล้วไม่สบายใจเป็นอย่างมาก รีบถอนคำพูดโดยเร็ว ครับ ขอโทษค่ะ ถือซะว่าฉันไม่ได้ถามแล้วกันนะคะ ว่าแล้วก็ก้าวงุดงุดกลับ แต่เมฆเดินตามพร้อมสะกิดหลัง เธอจะกู้เท่าไหร่ คะ ได้ได้ด้วยเหรอคะ หันมาถามอย่างตื่นเต้น ได้สิ เท่าไหร่ล่ะ ห้าแสนค่ะ พูดจบก็แทบหลับตาปี กลัวโดนกระชากคอเสื้อ แล้วลากให้หมามันกัดตรงสี่แยกชะมัด เธอได้ยินเขาทำปากวิดวิว ก่อนจะผ่อนลมหายใจออกมา ได้สิ จริงนะคะ จริง เฮียเมฆไม่เคยพูดปด เมฆทำตาดุใส่ หญิงสาวรีบเอาใจ แล้ว ดอกเบี้ยแพงไหมคะ ชายผู้มีชื่อเสียมองดูเธอทั้งร่าง พลอยชักไม่พอใจ ขยับจะถอย ก็เท่ากับเรือนร่างของเธอนั่นแหละ ยิ่งทำให้เฮียพอใจเร็ว นี่ก็จะจบเร็ว ถ้าสามารถ ก็หนึ่งอาทิตย์จบงาน บ้า เด็กสาวในชุดนักศึกษาด่าเข้าไปอย่างลืมตัว เมฆยิ้มเย็น ปราดมาชิดตัว จนได้กลิ่นแห่งความประหม่าจากใจของอีกคน มีเด็กสาวมาทำงานบ้าๆนี้ให้เฮียอีกเยอะแยะ เธอไม่สนใจบ้างเหรอพลอย ยิ่งเขาก้มมองเธอ ก็ยิ่งทำให้ขยะแขยงเข้าไปกันใหญ่ แม้แต่เงินก็ไม่อยากจับแม้แต่น้อย หล่อนปาเงินใบพันคืนใส่เมฆ อีกฝ่ายตาวาวใส่ ไม่เก็บเงินคืน แต่คว้าร่างเธอมาแนบกับตัว หญิงสาวดิ้นพร้อมใช้มือทุบ เธอเป็นคนถามเฮียเองนะพลอย แล้วเธอก็หยาบคายใส่ ปล่อยฉัน เธอต้องชดใช้สิ่งที่หยาบคายกับเฮียก่อน ยิ่งพยศก็ยิ่งใจสู้ซ่า แต่เมฆไม่จำเป็นต้องสารภาพข้อนี้หรอกนะ มองดูพลอยอย่างตื่นเต้น ฉันก็คืนเงิน คืนแล้วนะ หล่อนเถียง หัวใจดวงน้อยๆเต้นเร็วเพราะความหวาดหวั่น ไม่ มันต้องชดใช้อีกแบบ คนปากดีแบบเธอ ว่าแล้วก็โน้มหน้าจนจมูกชนกัน ปากยื่นประกบกับปากเพเยอของหล่อน ดูดกลืนความหวานและความกลัว ก่อนจะกระชับร่างให้แนบชิด จนแทบแหลกเหลวไปด้วยกัน เมฆทำเสียงอืออาขัดใจ อยากสอนบทรักให้เป็นกว่านี้ จึงรุกหนัก มือก็ลูบหัวไหล่และแผ่นหลัง ไม่นานนัก เจ้าตัวก็ครางอย่างลืมตัว เขาผละมามองหญิงสาวที่กำลังสับสน ยื่นเบอร์โทรยัดใส่มือสวยของพลอยก่อนจะบอก ถ้าสนใจก็โทรมานะ ไม่เกินความสามารถของพลอยหรอก พลอยก็มองกระดาษในมือ ก็เพิ่งจะคลายมนต์สะกด หล่อนวิ่งเข้าไปในบ้านตัวเอง เพราะอยากร้องไห้เต็มทน เมฆมองเป็นครั้งสุดท้าย ดวงตาสาดใจเปลี่ยนเป็นอาวรณ์ แต่คงไม่นานหรอกที่เธอจะตกลงใจไปหาเขา เขาจะรอ แล้วหนุ่มเถื่อนก็เดินไปยังรถตัวเองเร็วๆ ชวนแซวเจ้านายที่เข้ามานั่งแบบหมดแรง ตกลงเป็นเฮียใช่ไหมครับที่หมดแรง <laughs> ขับไปเลยนะไอ้ชวน เดี๋ยวกูยัดเท้าใส่ปากซะหรอกมึง ชวนยิ้มแย้ม ขับรถออกไปแบบอารมณ์ดี รู้นิสัยพูดจาจัดจ้านของเจ้านายตน แต่ถึงจะกล้าแซว ทว่าบางเรื่องบางอย่างก็ไม่กล้าเล่นด้วยหรอกนะ เพราะเมฆไม่ใช่คนที่ควรจะแซวแบบไม่ดูตาม้าตาเรือ มิเช่นนั้นจะต้องไปซดข้าวต้มที่โรงพยาบาลต่อแน่ๆ แม่ได้ยินหมดแล้ว เสี่ยเมฆตกลงจะให้กู้เงินด้วย พรีมไม่สนใจตาแดงๆของลูกสาว แต่กลับสนใจในสิ่งที่ได้ยินมาแทน พลอยมองแม่อย่างเสียใจ เขาจะให้หนูขายตัวแลกเงินเขา หล่อนกระชากเสียงบอกแม่ พริมมองตาวาว อีพลอย แกคิดว่าจะมีกี่คนที่โชคดีเหมือนแกฮะ แกชี้จนแทบจะโดนศีรษะเด็กสาว พลอยเม้มปาก โชคดีเหรอ แม่คิดได้ไงอ่ะ แล้วใครสามารถหาเงินห้าแสนภายในหนึ่งอาทิตย์ได้ล่ะ แม่ได้ยินไม่ผิด เสี่ยบอกแกว่า หากแกทำให้พอใจที่สุด อาทิตย์เดียวก็หลุดหนี้ โอ้ย งั้นหนูถามหน่อย ใครเป็นคนก่อหนี้คะ พลอยถามเร็วๆ ก็พี่แกไง แล้วทำไมให้หนูไปขายตัวแทน ตกลงหนูเป็นลูกสาวของแม่ หรือแค่แม่เก็บมาเลี้ยงคะ อีพลอย ตกลงจะทำหรือไม่ทำ ไม่ พลอยตอบชัดเจนเช่นกัน ฮิพริมไม่รู้จะทำยังไงแล้ว แต่ก็ไม่ยอมง่ายๆเช่นกัน เงินก้อนอยู่แค่เอื้อม ไม่คว้าก็คงโง่เต็มทนแล้วล่ะ ตอนที่สาม ป้าจะมอมยาลูกสาวตัวเอง แล้วเอามาขายให้ผมงั้นเหรอ เมฆทวนคำ มองพริมอย่างเหยียดเหยียด จนคนสูงวัยชักจะรู้สึกอายขึ้นมา อย่าพูดอย่างโง้นอย่างนี้เถอะค่ะเสีย เห็นเสียโดนใจลูกสาวก็อยากทำให้สมหวังนะคะ รีบปะเหลาะเอาใจ แล้วมีค่าตอบแทนไหมครับ เจ็ดแสนค่ะ พริมรีบตอบทันควัน ดวงตากระหายเงินเป็นอย่างมาก แต่ป้าจะยกให้ถาวรเลย จะต้มจะแกง เอ้ย จะอุ้มชูแบบไหนก็ได้ ก็ป้ายกให้แล้ว ผมไม่ตกลง ฮะ ทำไมล่ะคะ ผมอยากให้พลอยเธอยอมมาหาผมเอง โดยไม่ใช่วิธีแบบแม่ อย่างป้าคิดจะทำอยู่ เขามองด้วยหางตาอย่างดูถูก พริมรอบกลืนน้ำลาย ค่ะ งั้นป้ากลับแล้วเนอะ เชิญครับ เมฆผายมือ บอกด้วยเสียงเรียบไม่สนใจใยดีใดๆเลย พริมออกมาจากห้องเช่าแสนหรู บ่นอุบอย่างไม่พอใจ แล้วมันต่างกันตรงไหนละวะ มาเองกับพามา เชอะ ขณะที่เดินลัดกลับไปบ้านก็คิดพลาง จะทำเช่นไรดี <coughs> ไม่ไปเรียนเหรอพลอย วันนี้เนี่ย กลับถึงบ้านปุ๊บ ก็เจอลูกสาวกำลังแบกถุงไก่กลับถึงบ้านพอดี พลอยมองเมินๆ เพราะยังคงงอนอยู่ ไปบ่ายค่ะ หนูขอตัวไปล้างไก่มาต้มก่อนนะคะ พลอย แม่ขอโทษนะลูก เรื่องเมื่อวานน่ะ รีบทำดีเอาใจ ลูกสาวมองอย่างรู้ทัน แม่ไม่ต้องเอาอกเอาใจแล้วค่ะ เพราะยังไงยังไงพลอยก็ไม่ขายตัวแน่นอน พลอยถนัดขายแต่ก๋วยเตี๋ยวค่ะแม่ พริมมองค้าง อ้าปากจะด่า แต่ก็หยุดเสียตรงนั้น พอลูกจะไปล้างไก่ก็เริ่มโอดครวญทันที พวกนายอำเภอน่ะ มันขู่จะเอาชีวิตแม่ เมื่อกี้แม่ไปขอร้องเสี่ยเมฆอีกหน แต่เขาก็ยืนยันจะเอาแต่พลอย รับบทนางเอกโดนกระทำซะแล้ว กุสุมาไปล้างไก่ พยายามไม่ฟังเสียงของแม่ แต่พอจะกำลังจะเทสมุนไพรลงในหม้อน้ำก๋วยเตี๋ยว ก็ได้ยินเสียงโหวกเวกของนางพริม พร้อมกับเสียงวิ่งมาหาเธอ พลอย ช่วยแม่ด้วย แกปรากฏตัวพร้อมรอยเปื้อนที่แก้ม หญิงสาวผงาตกใจ แม้จะโกรธ แต่ก็ยังคงเป็นห่วงแม่ที่สุด แม่ เกิดอะไรขึ้นน่ะ มันมาแล้วพลอย มันจะฆ่าแม่ <laughs> พลอย ช่วยแม่ด้วยเถอะนะ เขย่าร่างเล็กขอร้อง เจ้าของร่างมองแบบซึมๆ พิธีไปไหนคะแม่ แม่ไม่รู้ หายไปตั้งแต่เมื่อคืนแล้ว หนูอยากให้พิธีแก้ไขในสิ่งที่เขาก่อค่ะ แม่บอกพวกนั้นสิคะว่าแม่ไม่เกี่ยว หล่อนบอกแม่เสียงเครือ เขาเหมาหมดแหละพลอย ก็ไอทีมันลูกแม่เหมือนกันนี่ พริมกระชากเสียง โมโหที่ลูกสาวไม่ยอมช่วยสักที แม่จะเอาแบบนี้ใช่ไหมคะ สุดท้ายแม่ก็ยืนยันจะให้หนูขายตัวให้เสี่ยเมฆ เบะปากร้องไห้ มันก็มีแค่ทางเดียวละวะอีพลอย หรือจะให้แม่ตายตายไปซะล่ะ ทั้งสองคนจ้องหน้ากัน สุดท้ายพลอยก็บอกเสียงสิ้นหวัง ค่ะ หนูจะทำเพื่อแม่เป็นครั้งสุดท้าย และเมื่อเขาหนำใจกับร่างของหนูแล้ว หนูก็จะตายตายไปซะ พูดจบก็วิ่งออกจากร้านทันที พริมอ้าปากค้าง ธีรเดชออกมาจากที่ซ่อน หลังถังขยะตรงเสาไฟ มีอะไรแม่ มันยอมไหม ยอม แล้วจะฆ่าตัวตายหลังจากใช้หนี้หมดแล้ว พริมเล่า สีหน้ายังคงช็อกไม่หาย ลูกชายหัวเราะกาก มันดราม่าใส่แม่น่ะสิ ขี้คร้านจะติดอกติดใจไอ้เสียนั่น โดนไปหนึ่งดอก <laughs> ไอ้ที อะไรของแม่อีกแล้ว เรียกดีๆหน่อยสิ แกน่ะมันตัวต้นเหตุ แล้วพูดถึงน้องแบบนี้อีก จู่ๆนางพริมก็ด่าลูกชายราวกับเหลืออด ธีรเดชงง เอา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 แม่ ผีเข้าหรือว่าผีออกแล้วเนี่ย ปกติก็ไม่เคยใส่ใจนางพลอยแม้แต่นิด แล้วเกิดอะไรขึ้นล่ะ มันทำให้ฉันคิดได้ไง ว่าแกน่ะดีแค่ก่อเรื่อง แล้วอีพลอยมันต้องตามแก้เรื่องให้ตลอด ลูกชายหน้าเหวอพูดไม่ออก แม่จะไปตามอีพลอยกลับมา ส่วนแกก็หาวิธีอยู่กับแฟนแกเองก็แล้วกัน แล้วแกก็ตัดสินใจตามลูกสาวอย่างรีบร้อน เริ่มมองเห็นคุณค่าในสิ่งที่หายไป พลอยเดินร้องไห้จนถึงบ้านเช่าของเมฆ แต่วันนี้ชายหนุ่มต้องเดินทางไปกรุงเทพเรื่องบุหรี่เถื่อน เขากำลังจะเดินไปที่รถพอดี เสี่ยเมฆ หญิงสาวรีบตะโกนเรียก ทั้งเขาและชวนชะงัก เฮีย หวานใจเฮียมาแน่ ชวนกระซิบ เมฆเดินมาหาพลอยที่กำลังยืนร้องไห้มองเขา ชายหนุ่มสบตาเจอความสิ้นหวังในตาของคนตรงหน้า ฉันยอมแล้ว เธอสะอื้นให้ เขาเดินมาชิดตัว ดึงมือพาไปที่รถตัวเอง ไม่ต้องพูดอะไร ไปกับเฮียเถอะ พลอยได้ยินแต่ชื่อเสียงของเขามาโดยตลอด แต่บัดนี้เธอกำลังอิงไหล่ร้องไห้กับเขาไม่หยุด ชวนก็ทำหน้าที่ผู้ขับแต่โดยดี เมฆเกี่ยวผมของพลอยเล่น สีหน้าครุ่นคิด หลับก่อนก็ได้นะ เดี๋ยวจะปลุกเอง เสียงห้าวแต่นุ่มกระซิบ หญิงสาวพยักหน้าเหมือนแมวเชื่องเชื่อง ไม่นานนักก็หลับตาพริ้ม ไม่วายยังมีเสียงสะอื้นในลำคอ นายจะพาเธอไปด้วยไหมครับ ชวนถามเมื่อแน่ใจว่าพลอยหลับสนิทแล้ว ไปก็ไป แต่ไม่ต้องพาไปที่บ้านหรอก ไปเปิดโรงแรมเอา ชายหนุ่มตอบ ชวนทำปากซีดซาด แกขับรถไปไอ้ชวน ไม่ต้องมาทะลึ่งเลยนะแก เมฆดุ ก่อนจะขยับตัวให้พลอยนอนในท่าที่สบายกว่าเดิม พลางพึมพำอยู่คนเดียว สาวแกร่งของเฮีย ก่อนจะยิ้มสบายอกสบายใจ ตอนที่สี่ หาเจอไหมแม่ ธีรเดชมองแม่ที่กลับบ้านแบบคนสิ้นหวัง ผมเผ้ายุ่งเหยิง เมื่อมาถึงร้านก็นั่งแหม่ลง ร้องไห้โฮ ไม่เจอ ไม่มีใครอยู่ด้วยเลย เงินก็อด อีพลอยก็หาย หรือว่ามันจะหนีไป ธีรเดชสันนิษฐาน แม่ เขาคาดไม่ถึงว่าจะโดนตบ แถมมีสายตาที่มองมาอย่างสิ้นหวัง แกมันไม่มีหัวใจ ไอ้ที ก็แม่เป็นคนผลักไสมันเอง ไม่ใช่ผมสักหน่อย ลูกชายงอแงและน้อยใจ ก้าวฉับๆเข้าบ้านไป พริมเอามือกุมใบหน้า สักพักก็มีใครไม่รู้มาที่บ้าน มองดูแกอย่างไม่ค่อยแน่ใจ กินก๋วยเตี๋ยวหรือเปล่าคะ แกรีบลุกขึ้นถาม หันไปมองก็ยังไม่ได้ปรุงแต่อย่างใด มันค้างตึงอยู่ตั้งแต่พลอยหายไปตั้งแต่เช้าแล้ว ผมเอานี่มาให้ ชายคนนั้นยื่นซองให้พริม และค่อนข้างหนามาก อะไรหรอคะ ถามพลาง ใจหายพลาง เสี่ยเมฆเขาฝากมาให้ ผมไปก่อนละ ไม่ทันที่พิมพ์จะถามอะไรมากมาย ชายคนนั้นก็รีบเดินจากไป แกจึงรีบแกะซองมาดู เห็นเป็นเงินปึกใหญ่ <laughs> อีพลอย หากเป็นก่อนหน้านั้นแกคงร้องไห้ดีใจ แต่ตอนนี้มันไม่ใช่ซะแล้ว เพราะรู้สึกเหมือนจะอกแตกตายเสียตรงนั้น แม่ อะไรอีก ธีรเดชอ้าปาก เมื่อเห็นธนบัตรร่วงจากมือแม่ เขารีบก้มเก็บและดึงซองมาถือเอง เงินค่าอีพลอยใช่ไหมแม่ ไม่มีเสียงตอบ เพราะนางพริมได้เป็นลมซะแล้ว อ้าว เฮ้ย แม่ ดีแล้วล่ะ ขอบใจมาก เมฆตัดบท วางสายจากลูกน้องที่ให้เฝ้าทางหาดใหญ่ เขาเก็บโทรศัพท์ แล้วมองคนที่นอนหลับสบายอีกครั้ง แวะร้านข้าวหน่อยนะไอ้ชวน ครับ รถออฟโรด ตรงเลี้ยวเข้าไปยังร้านใกล้ๆทันที เป็นร้านประจำหากขึ้นมากรุงเทพ มีอาหารบ้านๆ ที่ทางร้านสรรหาได้อย่างน่ากิน พลอย พลอย ตื่นได้แล้วนะ หญิงสาวปรือตามอง เจอกับเสี่ยเมฆกำลังมองเธออยู่ ก็รีบขยับถอย นึกถึงเหตุการณ์ก่อนหน้าได้ ก็หน้าแดงก่ำ เออ ลงไปกินข้าวกันก่อน เที่ยงแล้ว เขาบอกเสียงเนิบ ก่อนจะลงไปนอกรถ ไอ้ชวนช่วยดึงประตูให้พลอย เธอลงมาแบบงงๆ ร้านนี้สร้างเรือนเล็กๆให้ลูกค้านั่งแยกต่างหาก มีแมกไม้นานาพันธุ์ปลูกเอาไว้ เรือนแต่ละเรือนจะปลูกแบบมิดชิด แต่ลูกค้าต้องจ่ายค่าเช่าต่างหาก เอาซุปซี่โครงลิ้นวัวทอด กุ้งผัดมะระ แล้วแกล่ะไอ้ชวน เขายื่นเมนูให้ลูกน้อง เพราะต้องเป็นสารถีตั้งไกล เฮ้ผมขอเบียร์สักกระป๋องได้ไหมครับ มันยิ้มแฉ่ง ไว้ถึงกรุงเทพก่อนเถอะแก ตอนนี้กินข้าวก่อน เจ้านายดูใส่ พลอยมองอย่างคาดไม่ถึงว่าเสี่ยเมฆจะห่วงใยลูกน้องด้วย งั้น อะไรก็ได้ครับ แล้วเธอล่ะพลอย หันมาถามสาวข้างๆ แต่พลอยส่ายหน้า ฉันไม่หิวเลยค่ะ แต่เธอต้องกิน กว่าจะถึงก็คงค่ำๆโน่นแหละ เฮียไม่แวะที่ไหนอีกแล้วนะ นอกจากปั๊มน้ำมัน การแทนตัวเองว่าเฮียของเมฆ มันทำให้พลอยรู้สึกอบอุ่นใจพิลึก งั้นอะไรก็ได้ค่ะ เธอลอกคำพูดไอ้ชวนมันทำไมกัน เธอส่ายหน้า ให้ไอ้ชวนจดเมนูส่งให้พนักงานที่ยิ้มรออยู่แล้ว วันนี้มีบัวลอยเผือกด้วยนะคะเสี่ย เธอยิ้มหวาน เพราะเสี่ยเมฆมือหนักให้ทิปทีละพันสองพันเลย จัดมาสามถ้วยเลยละกัน ช่วยเพิ่มขนมเค้กมะพร้าวอ่อนด้วย แฟนเฮียเขาชอบ แฟนเฮีย ใครคือแฟนเขา แล้วเขารู้ได้ไงว่าเธอชอบกินเค้กมะพร้าวอ่อน พลอยรู้สึกทึ่งในความช่างสังเกตของอีกฝ่าย แบบนี้สินะ ที่คนมักเกรงขามเสี่ยเมฆ อุ๊ย เสี่ยมีแฟนแล้วเหรอคะ น้องนางทำหน้าริษยา เมฆยิ้มอย่างเดียว โบกมือไล่ให้ไปได้แล้ว เสี่ยคะ ฉันต้องขอร้องเสี่ยอีกอย่าง พลอยรีบพูด เมื่อนึกถึงแม่ของตน เรียกเฮียให้ชินก่อนสิพลอย เออ ค่ะเฮีย เฮียเมฆ เขาสั่งเธอดุๆ ค่ะค่ะเฮียเมฆ พลอยยอมทุกอย่างแล้วตอนนี้ แต่ก็ยังมองชวนที่ยิ้มขำอย่างไม่สบายใจ แกไปห้องน้ำแป๊บสิไอ้ชวน ไอ้ชวนงง อะไรนะครับ ผมไม่ได้ปวดฉี่เลย แต่กูให้มึงปวด มึงก็ปวดสิวะ ครับครับ ปวดก็ปวดครับ ชวนลุกขึ้น และแทบจะกระโจนลงเรือเล็กไป พลอยมองอย่างขอบคุณ มีอะไรจะบอกล่ะ เรื่องเงินห้าแสนนะคะ ห้าแสนหรอกเหรอ แม่เธอขอเจ็ด และเฮียก็ให้ไปตั้งแปด ตอนนี้ยังไงล่ะพลอย เมฆเอียงคอถามหญิงสาว อะไรนะคะเสี่ย เฮียเมฆพลอย เธอต้องจำไว้ แค่พลอยขอแค่ห้าแสน พลอยตกใจอย่างมาก แล้วเฮียเมฆให้ไปตอนไหนคะ ตอนพลอยฝันหวานไง แบบนี้พลอยก็ไม่ได้ผุดไม่ได้เกิดสิคะตั้งเจ็ดแสน เมฆหัวเราะชอบใจ คว้าร่างเธอมาแนบกับตัว กระซิบเสียงหวาน ไม่ต้องไปเกิดหรอก อยู่บนสวรรค์กับเฮียสบายจะตาย พลอยหน้าเสีย เธอรู้ความหมายของสวรรค์ แต่เธอไม่เคยแม้แต่จะจูบกับใคร ก็ยกเว้นเสี่ยเมฆคนนี้ในวันนั้นนั่นแหละ อย่าคิดมากเลย อะไรที่คิดว่าแย่ มันอาจจะไม่ได้แย่เหมือนที่คิดก็ได้นะพลอย เขาบอกกับเธอเสียงจริงจัง เพียงแค่พลอยอ่ะต้องเปิดอกเปิดใจยอมรับมันบ้างก็พอ คลิปที่หนึ่งจบลงไปแล้วนะคะท่านผู้ฟัง แหม แม่นี่ก็ร้ายเหลือเกินนะคะ แล้วพลอยของเราจะเอาตัวรอดได้ไหม เฮียเมฆรักจริง หรือว่า แค่อยากได้มาเป็นนางบำเรอกันแน่ มาลุ้นกันต่อในคลิปหน้านะคะ สำหรับคลิปนี้แอดมินขอตัวไปคั่วลูกสะบกก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ